ไปกันต่อเลยค่ะสำหรับในส่วนของรายงานประจำวันนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการทำงานแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มตั้งแต่การที่รับฝากสินค้าเข้ามาในห้องเย็นของเรากันเลยค่ะ การลงข้อมูลนะคะ ทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่การกรอกข้อมูลต่างๆ ในส่วนนี้ก็มีตั้งแต่เอกสารอ้างอิงนะคะ ผู้ฝากสินค้าตรงนี้นะคะ เราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพิมพ์แล้วเพราะว่าเราเนี่ยลงข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะ เจอสัญลักษณ์แว่นขยายค่ะ คลิกค้นหาได้เลยนะคะนี่นะคะ เราก็ใส่ข้อมูลลูกค้าเข้าไป สถานที่เก็บค่ะ โดยในส่วนนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะคำว่าระยะเวลาตรงนี้นะคะ เราเนี่ยสามารถกำหนดให้ลูกค้าไปได้เลยนะคะ ว่าจะเป็น 7 วัน 15 วันนะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะคำนวณนะคะ วันที่ครบกำหนดรับฝากค่ะ เช่นนะคะ เราใส่ไป 15 วันค่ะ โปรแกรมค่ะมันก็จะคำนวณนะคะ วันครบกำหนดให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ ต่อมาค่ะในส่วนของชื่อสินค้านะคะ กดค้นหาได้เลย เพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นหมูนะคะ ใส่จำนวนค่ะในส่วนของบรรจุภัณฑ์น้ำหนักรวมนะคะ แล้วก็ราคาต่อหน่วยนั่นเองนะคะ โปรแกรมก็จะคิดค่าบริการให้เราโดยอัตโนมัติค่ะตรงนี้เลย เห็นไหมคะว่าโปรแกรมนะคะจะคำนวณค่าบริการต่างๆเนี่ยให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะกด Enter ได้เลยนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลนะคะ ก็จะลงมาเป็นตารางตรงนี้เลย ถ้าหากเราต้องการจะลบนะคะ สามารถกดกากบาทสีแดงด้านหลังได้เลยนะคะ หรือถ้าหากว่าข้อมูลของเราครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเก็บข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเค และในส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะมีในส่วนของการยกเลิกนะคะ นี่หรือหากอยากจะค้นหาข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็สามารถคลิกคำว่าค้นหาได้เลยนะคะ ก็จะมีข้อมูลการรับฝากสินค้าเข้ามานะคะ นี่แหละค่ะ หรือเรานะคะสามารถพิมพ์เป็นเอกสารออกมาได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรานะคะก็จะได้ใบรับฝากสินค้ามาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยยังสามารถพิมพ์เป็นเอกสารออกมาได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ สามารถกดพิมพ์ออกมาได้เลย เรานะคะก็จะได้เป็นรูปแบบใบรับฝากสินค้าแบบเต็มรูปแบบแบบนี้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะคะ ให้เสียเวลาเลย หรืออยากจะรับฝากต่อนะคะ ก็สามารถคลิกรับฝากต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาเนี่ยมันก็จะคำนวณให้เราไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำงานของโปรแกรมเนี่ยง่ายมากๆเลย เพียงแค่คลิกไม่กี่คลิกนะคะ ทุกคนต่อมากันเลยค่ะ เมื่อมีการรับฝากสินค้าแล้วนะคะ ก็ต้องมีการเบิกสินค้าจากห้องเย็นของเราออกไปนั่นเอง หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะทุกคน ก็เริ่มตั้งแต่ในส่วนของเลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาค้นหาข้อมูลของลูกค้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะคะ ชื่อสินค้าค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เมื่อเราเนี่ยค้นหาข้อมูลของลูกค้าแล้วนะคะ เราเนี่ยก็สามารถค้นหานะคะ ข้อมูลใบฝากของลูกค้าได้ทันทีเลยเห็นไหมคะว่าง่ายและสะดวกมาก มันก็จะขึ้นข้อมูลทุกอย่างขึ้นมาเลยนะคะ เราค่ะเพียงแค่มาใส่จำนวนน้ำหนักที่จะเบิกออกไปก็พอนะคะ กด Enter ค่ะ ต้อง Enter นะคะ ให้ข้อมูลเนี่ยเป็นตารางแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่จะกดเก็บข้อมูลนะคะ ต้องการเก็บข้อมูลใบเบิกนี้หรือไม่ โอเคค่ะ เราลองมาค้นหากันนะคะ นี่เลยนะคะ ข้อมูลการเบิกของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามารถพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารได้ด้วยนะคะ เป็นใบเบิกสินค้าเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ให้เก็บต่อไปได้ด้วยค่ะ สามารถสั่งพิมพ์ได้นะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการรับฝากสินค้าและการเบิกสินค้าทุกคนค่ะง่ายมากๆเลย เรานะคะไปต่อกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ในส่วนของการเงินลูกหนี้นั่นเองค่ะ โปรแกรมนะคะก็ยังรองรับค่ะในส่วนของลูกค้านะคะที่ค้างชำระนะคะ ก็มาค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ในส่วนของเอกสารอ้างอิงนะคะ เลขที่เอกสารอ้างอิงต่างๆนะคะ และในส่วนของลูกหนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถค้นหาได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นบิลที่ค้างชำระมาให้เรานะคะ สมมติเรากดเข้าไปนะคะ หากลูกหนี้นะคะ ต้องการจะชำระยอดหนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกที่ checkbox ข้างหน้าได้เลยค่ะ และกดเก็บข้อมูลนะคะ มันก็จะถามเราว่าต้องการรับชำระหนี้ใช่ไหม กดโอเคได้เลยนะคะ สัญลักษณ์ล็อกตรงนี้นะคะ ขึ้นมาก็หมายความว่าชำระยอดหนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ พิมพ์เป็นเอกสารนะคะ ให้กับลูกค้าไปได้ด้วยนะคะ เป็นใบเสร็จรับเงินแบบนี้เลยนะคะ กระบวนการทำงานต่างๆค่ะ ทุกคนเราจะเห็นได้เลยว่าเร็วและง่ายขึ้นมากๆเห็นไหมคะ หรือจะค้นหาข้อมูลทั้งหมด นี้เลยนะคะ คุณเมริได้ทำการชำระหนี้ไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย 4,000 บาท เพียงแค่นี้ค่ะ จบการทำงานได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของการเงินลูกหนี้ ไปต่อกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะในส่วนของรายงาน เรียกได้ว่ารายงานนะคะ เราเนี่ยสามารถดูย้อนหลังค่ะ ได้ตั้งแต่วันที่เราเนี่ยเปิดใช้โปรแกรมได้เลยนะคะ คือไม่ว่าลูกค้านะคะจะอยากดูย้อนหลังนะคะ เป็นปีเป็นเดือนเป็นวันกี่วันนะคะ สามารถระบุไปได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ จะพิมพ์ลงไปก็ได้นะคะกำหนดวัน จะพิมพ์วันลงไปก็ได้ หรือว่าจะกดค้นหานะคะ เป็นปฏิทินแบบนี้ได้เลย นี่นะคะสมมติว่าเรานะคะอยากจะดู รายการรับฝากสินค้าประจำวันนะคะ สามารถพิมพ์เป็นเอกสารได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนง่ายและสะดวกมากๆ ที่สำคัญนะคะ รายละเอียดครบถ้วนนะคะ มีตั้งแต่วันที่ใบรับฝากนะคะ รายละเอียด น้ำหนักจำนวนนะคะ ค่าบริการต่างๆนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันนี้ที่เรากำหนดนะคะ สามารถดูได้เลยนะคะสมมติเราต้องการอยากดูนะคะ ลูกหนี้ที่เกินกำหนดชำระนี่นะคะ ก็จะมี1คน การทำงานไม่ซับซ้อนเลยค่ะ ทุกคนง่ายมากๆนะคะทำให้ลดเวลานะคะ ในการทำรายงานช่วงสิ้นเดือนไปได้เลยค่ะ BK Rent มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ